เรื่องราวต่อไปนี้ดัดแปลงจากเค้าโครงเรื่องจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บทที่ 1 ความเชื่อ คุณเชื่อเรื่องผีไหม ที่ถามเพราะผมเป็นคนที่ไม่เชื่อโลกหลังจากความตาย ตั้งแต่เล็ก ผมพยายามที่จะหาวิธีพิสูจน์ว่าพลังงานลึกลับที่ทุกๆคนเรียกว่าผีนั้นเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงแค่จินตนาการที่เราสร้างขึ้นมาเท่านั้น สุดท้ายผ่านมา 20 ปี ผมก็ยังหาข้อพิสูจน์อะไรไม่ได้เลยสักนิด วันนี้ผมกับเพื่อนชื่อชัย นัดกันไปสำรวจบ้านหลังหนึ่ง แถวๆรังสิตที่มีคนร่ำลือถึงพลังงานลึกลับที่เรียกว่าผี บทที่ 2 ชายนิรนาม เช้ามืดของวันหนึ่ง ชาวบ้านต่างพากันออกมามุงและซุบซิบกันรอบๆรถกู้ภัย เมื่อมีการพบศพชายหนุ่มคนหนึ่ง ผูกคอตายอยู่ในบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่เคยมีคนงานประสบอุบัติเหตุ จนเสียชีวิตไปเมื่อปีก่อน หลังจากเหตุการณ์นั้น เจ้าของก็หยุดสร้างและทิ้งบ้านหลังนี้ไว้ให้รกร้าง โดยที่ไม่มีใครรู้สาเหตุ ตำรวจลงบันทึกว่าชายนิรนามที่ผูกคอตายนั้นฆ่าตัวตายเนื่องจากไม่มีหลักฐานหรือร่องรอยการต่อสู้ใดๆ หลักฐานเดียวที่พบคือเครื่องอัดเสียงที่ตกอยู่ในบ้านเท่านั้น บทที่ 3 บ้านผีสิง บันทึกเวลาทุ่มครึ่ง ผมนัดชัยเพื่อนผมไว้ตอน 6 โมงเย็น นี่ก็ทุ่มครึ่งแล้ว ยังไม่เห็นแม้แต่เงา ระหว่างที่รอ ผมเลยเดินสำรวจรอบๆบริเวณบ้านหลังนี้ ถ้าหากว่าบ้านหลังนี้สร้างเสร็จ ผมว่ามันจะต้องเป็นบ้านที่สวยและน่าอยู่มากๆหลังหนึ่ง แต่น่าเสียดายที่เจ้าของทิ้งร้างไว้จนทรุดโทรม หญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด ผมคิดว่าที่ชาวบ้านแถวๆนี้บอกว่าบ้านหลังนี้มีผีสิง คงเป็นเพราะความทรุดโทรมจนดูน่ากลัว บวกกับเรื่องอุบัติเหตุที่มีคนงานพลัดตกลงมาจนตาย เลยทำให้กลายเป็นบ้านผีสิงในที่สุด ตอนนี้จะ 2 ทุ่มแล้ว ผมคิดว่าเพื่อนผมคงไม่มาแล้วแน่ๆ โทรไปก็ไม่รับสาย เอาเป็นว่าผมจะลองเข้าไปสำรวจในบ้านคนเดียวก็แล้วกัน บทที่ 3 ลองของ ตำรวจเริ่มทำการสอบสวนชาวบ้านในละแวกนี้ ไม่มีใครเคยเห็นหรือรู้จักชายนิรนามที่ผูกคอตายเลยสักคน ส่วนเครื่องบันทึกเสียงที่ตกอยู่ข้างๆศพ เมื่อนำมาเปิดฟังก็พบว่าผู้ตายนัดเพื่อนคนหนึ่งมาสำรวจบ้านหลังนี้ เพื่อพิสูจน์ว่ามีผีจริงหรือไม่ เสียงบันทึกกล่าวถึงเพื่อนที่นัดกันไว้ตอน 6 โมงเย็น ซึ่งดูจากสภาพศพแล้ว ผู้ตายน่าจะเสียชีวิตราวๆ 2 ทุ่ม บทที่ 4 บันไดแดง บันทึกเวลาทุ่ม 40 ทันทีที่ผมเข้ามาในบ้าน สิ่งแรกที่สะดุดตาคือบันไดทรงก้นหอยที่ทาสีแดงเอาไว้จนทั่ว บริเวณรอบๆก็เต็มไปด้วยฝุ่น เศษอิฐ และหินที่ถูกทิ้งไว้เหมือนบ้านร้างทั่วไป ใต้บันไดมีเครื่องเซ่นวางไว้ ผมคิดว่าคนงานน่าจะเสียชีวิตตรงจุดนี้ ผมถือไฟฉายเดินสำรวจตัวบ้านทั้งข้างบนและข้างล่างจนทั่ว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บ้านหลังนี้ก็เป็นเพียงบ้านร้างธรรมดาธรรมดาหลังหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้ผมหมดธุระกับบ้านหลังนี้แล้ว บทที่ 5 ชัย ห่างจากตัวบ้านร้างไปราวๆ 10 เมตร ตำรวจพบรถยนต์คันหนึ่งจอดทิ้งไว้ จึงทำการตรวจสอบหมายเลขทะเบียน และพบว่าเจ้าของรถคือชายนิรนามที่เข้าไปผูกคอตายในบ้านหลังนั้น ตอนนี้ตำรวจทราบชื่อของผู้เสียชีวิตแล้ว จึงทำการติดต่อกลับไปยังญาติของผู้ตาย ตามหมายเลขในโทรศัพท์ที่ทิ้งไว้ในรถทันที เบาะแสเดียวที่ตำรวจพบคือผู้ตายนัดเพื่อนคนหนึ่ง มาสำรวจบ้านร้าง ย่านรังสิตที่เรียกกันว่า บ้านบันไดแดง และเพื่อนคนนั้นชื่อว่าจิน ซึ่งเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุไปเมื่อราวๆ 6 โมงเย็น ซึ่งเป็นช่วงที่ผู้ตายนัดกันเข้าไปสำรวจบ้านหลังนี้ แต่ที่น่าประหลาดคือมีข้อความในมือถือผู้ตาย ถูกส่งมาจากจิน ราวๆ 6 โมงครึ่ง บทที่ 6 จิน บันทึกเวลา สองทุ่มสิบห้า ผมว่าผมเห็นเพื่อนอยู่ในบ้านแล้วนะ เมื่อกี้ผมเห็นมันเดินอยู่ที่ชั้น2 ทำไมมันถึงไม่มาหาผมก่อน โทรไปก็ไม่รับ สงสัยมันจะแกล้งหลอกให้ผมกลัว มองจากตรงนี้ ผมเห็นว่ามันถือเชือกไว้ในมือ มันจะเอาเชือกมาทำอะไร ตอนนี้ผมต้องขอยุติการอัดเสียงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ บันทึกโดย จิน สองทุ่มสิบห้า ที่บ้านร้าง ย่านรังสิต บทส่งท้าย ตัวตายตัวแทน หลังจากเหตุการณ์ชายนิรนามผูกคอตายก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้ อีกหลายต่อหลายครั้ง ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัวและห้ามไม่ให้ลูกหลานผ่านไปบริเวณบ้านร้างหลังนั้น บ้านร้างที่ทุกคนขนานนามว่า บ้านบันไดแดง